สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเอ่มช่อง พบกับช่องนิโกะครับอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะเล่นเกมครับแมนกันต่อ
ช่วงสอง
เอ่มช่วงสองครับผม จาก อี พี ที่แล้วที่เรา ถ่ายกันซะนานเชียวนะฮะ
ไม่นอนหลับ
ปะใช่ไม่ไม่ถึงในเกมฮะเพราะว่า เราถ่ายกันตั้งแต่ตอนเย็นนั่นเองฮะเราไม่ได้ถ่ายตอน
พูดบังนะ อุ๊ยทำไมหน้าจอดำปื้อเลย
อ่าไม่รู้อ่ะ ขอเก็บ
โอ้หน้าจอ
ขอเก็บข้าวก่อน
อุ๊ย ไหนอะด่านเป้ขึ้นไหมอะ
ขึ้นถ้าขึ้นไม่ขึ้นก็เรื่องของเธอสิ
ขึ้นจ้า
โอ้ว่าจริงด้วยว่าเธอต้องมา
โอ
ตอนนี้น้องผมโอ้โอเคขอ
้ โอ๊ยเอ้ยเจ็บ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 ว้าย อ่าส
อันนี้คือตอนที่สองไหน
เฮ้ยเป้ขอแครอท
เราจะไม่ทำซีรีส์นี้แล้วนะเพราะว่ามัน
ขอแครอทหน่อยขอแครอทว้า
เราจะไม่ทำซีรีส์นี้แล้วเพราะว่ามัน
เป้นะปอขอเก็บแครอทตรงนี้นะ
เราจะปิดซีรีส์นี้เนาะด้วยการ
โอ้ยโอ้ยสะดุด
ด้วยการเก็บของจากชาวบ้านเนาะ
สะเด็ดเป้อย่านะอย่าทำของโปนะ ฉันจะเอาอันนั้น
เราจะต้องเก็บ เราจะมาปิดการทำซีรีส์ครั้งนี้เนาะแต่ก็ยังมีที่
โอ้ยนะ
แต่ก็มีบางอย่างที่เราไม่ได้สำรวจนะเดี๋ยวเราจะรีบไปสำรวจเนาะ
โอ้ย ไม่ต้องไปสนมัน
เดี๋ยวเราจะต้องรีบ เราต้องรีบเก็บอาหารเนาะเพื่อ
ไปอ่ะอุ้ยแกกด
เราจะต้องรีบเก็บอาหาร
โอเค
อ่า
ทำไมกดยุ่งยากอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราได้แครอทหนึ่งกองแล้วแต่เราไม่มีไม้ฮะ
โอ้ไม่มีอาหารมั่งเลยเหรอ
ยืมไม้หน่อย
ฉันขออาหารมั่งดิ
มาหากันเนาะ
ขออาหารมั่งสิ
ทำขนมปังดีกว่า แล้วขนมปังห้าชิ้นเองอะ
ฮะ
จริง เดี๋ยวเราจะรีบกลับไป <coughs> ที่บ้านกันเนาะ
เรามีบ้าน
เดี๋ยวแค่เรามีที่พักพิงอยู่ ไปกัน
อย่า
เนี่ยขนแกะตรงนี้น่าสงสารที่โดนตัดออกเสียดายจริง เดี๋ยวเราจะรีบเอาของบางอย่างกลับมาที่บ้านเนาะ
เย้ ทำไมต้องเย่ด้วย
เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกสลามตรงนั้นกลับบ้านด้วยเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะเอา
เอาอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ต้นสลาม
อ่า เลอ เฮ้ยหิว
ตอนนี้กำลังตัดต้นสลามอยู่
โอ้ยหิวมากเลยตอนนี้เรากินข้าวไปแล้วด้วย
ตอนนี้เราต้องรีบเอาสลามนะเพื่อ
โอ้เราเก็บแครอท
ทับสลาม ตอนนี้เราได้สลามค่อนข้างเยอะเลยนะ กินขนมปังกันหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้มี creeper เป้
ไหน
มาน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 า
ไหนอะ
นานานาโอโนโอโนโอโน
ปออยู่ไหนอะ
อ้า
ตายไหม
ก็มันกำลังวิ่งตามหลังปออยู่
แล้วไหนปออะ
อ้าวระเบิดแล้วจ้ะ
เอาอยู่ไหน อยู่ที่หมู่บ้านเหรอ
ใช่ที่หมู่บ้าน
โอ้ย นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแวบๆอะไรนั่นเลย เดี๋ยววันนี้จะเป็นการปิดซีรีส์ด้วยการขโมยข้าวของจากชาวบ้านเนาะ
น้ำปอไปแล้ววะ
เดี๋ยวขอขโมยข้าวนี้ก่อนมันยังขโมยไม่หมดเลยอะ อร่อยแน่นอน วันนี้ต้องใส่หญิงสี
ใจร้ายอ่ะอุ้ยเราไปที่โบสถ์กัน
ไม่เอามันไม่มีอะไรสนใจมันไม่มีหม้อปรุงยา
อ้าว
มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า brewing stand ไม่เหมือนเกม ไม่เหมือน มันไม่เหมือนกับ Minecraft เท่าไหร่นะ
เกมไหมครับ
ทั้งที่มันก็มี brewing stand
เบ้รีบๆขึ้นมาเร็ว
โอ้ไม่เอาอะกลับบ้านดีกว่าเนาะ โปรเจกต์นี้เราจะนอนไหม
เป้รอด้วยน้ำปอขึ้น
อย่างที่ชื่อ อย่างที่ชื่อโปรเจกต์ไปเนาะเราจะไม่นอนนะ
เป้น้ำปออยู่บนหัว
เดี๋ยวเราจะมาปรับ monster กันเดี๋ยว รอฉันด้วยสิ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ชุดเกราะเหล็กแต่อย่างใดเพราะชุดเกราะเหล็กพังไปแล้วมั้ง
สลิง
โอ้อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ฉันอยู่สักเกาะสักเกาะ
ตอนนี้ไม่เหมือนว่า YouTube จะมีการแจ้งเตือนประหลาดเพราะผมติดตามช่องเยอะช่องน้อยมาก เหมือนที่รู้กันว่า YouTube เป็นอะไรที่ทำทำแล้วผมรู้สึกมีความสุข
แบ
แล้วผมก็เจ็บตัว
ฮะ
ผมเจ็บตัว
เอา
ยังไม่มีวันจะขึ้นไปได้ มีชาวบ้านนักบวชทุกคนไม่รู้ทำกัน
โอ้ยโฆษณาอีกแล้ว
เผชิญกับโฆษณาใช่ไหม
โฆษณา
ก็กดข้ามโฆษณาสิครับ
เข้ามาดิ
แบบใดที่ฉันอยากได้เธอน่า
เข้ามาเข้ามา
ไม่เจ็บตัว
เข้ามาไม่เข้ามาโอ้ย ไม่ชอบอ่ะโอ้ย
จินตนาการของฉันเอง
ไอฮีโร่ ไม่ใส่เสื้อเกราะ
ขอกระโดดไปที่บ่อน้ำก่อน ไม่เจ็บตัว
ตมน้ำตา
เฮ้ย monster มาแล้ว monster มาแล้วไปหาแล้ว ยำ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 
ฉันกินข้าวอยู่บนหลังคา
คนหนึ่งฉันฉันขอบคุณที่ห้าโมงดู ให้กำจัด Enderman ได้ป่ะ
อ้า Enderman ฉันอยู่บนหลังคาอยู่
Enderman มันอยู่ในถ้ำมันไม่สนมัน
เราจะปอสนมัน เดี๋ยวดูเป้ฆ่า monster ก่อนนะ ใจร้าย
ก็มาดิครับ ตัวอะไรก็มาดิครับผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวครับไม่ต้องใส่ชุดเกราะก็ได้ครับผมไม่ชอบครับ
เป้เห็นเป้อะเห็นเป้กำลังวิ่งไปอยู่
เตะกะลกเลย มีอะไรก็มาสิครับ
เฮ้ยได้ยินเสียงน้องไก่
เฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับยิงกูเหรอครับมือสิครับ
<laughs> เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ไม่กู
ไม่เห็นต้องพูดคำ
ซอมบี้เหรอครับกูไม่กลัวครับอุ้ยเจ็บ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 ครับ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรารีบวิ่งกลับไปที่บ้านก่อน
คุณ
ยิงใส่เพื่อนเลยครับยิงใส่เพื่อนเลยครับเพื่อนมึงนะครับเพื่อนมึง
กรุณา อุ้ย มาเลคเจอร์คน
โอเคครับยิงใส่เพื่อนมึงเลยครับยิงใส่เพื่อนมึงเลยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บครับเจ็บครับ
ทำไมต้องพูดอย่างนี้ด้วย
โอเคครับทะเลาะกันแล้วครับจังหวะนี้แหละครับ
ยา
ผมขอหนีก่อนนะครับ
โอ้ โอ้ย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 รีบรีบกลับบ้านไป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 
ตอนนี้เพื่อนมันทะเลาะกันอยู่นะครับเรา
ไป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 
เราต้องดูก่อนนะ ว่าใครจะตายนะ
ใครจะตายก่อน
มันทะเลาะกันอะ
ฉันรู้แล้วฉันเห็นแล้ว
เห็นไหมที่ทำให้มันทะเลาะกันอ่า เหลือตัวนั้นใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเพื่อนรัก นี่ โดนยิงโดนเจ็บใช่ไหมเหลือเหลือเหลือครั้งเดียวเนี่ย
เป็นปอกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับสิ ใจเย็นๆใจร่มๆอย่าเพิ่งกลับ
ทำไมต้องพูดเหมือนพี่เขาด้วย
<laughs> ใจเย็นๆเพราะเธอไม่ใจไม่เย็นเลยกลับบ้านของฉันอีก เดี๋ยวจะเอาขวานไปแลกฆ่าเลยเอ้านอนแล้วเหรอเฮ้ยโปรเจกต์ต้องสมกับชื่อโปรเจกต์หน่อยห้ามนอน ตื่น ตื่น
ยังอ่ะ
เรามีโปรเจกต์ว่าเราจะต้องกำจัด monster
โอเคเฮ้ยปอจะ
เดี๋ยวหนูไม่ได้ใส่ชุดเกราะเลยอะเดี๋ยวเราขอใส่ชุดเกราะก่อน
ไปใส่เลยไปใส่เลยรีบรีบใส่
เมื่อกี้พูดว่าไม่ได้ใส่แต่ตอนนี้ต้องใส่นะเพราะว่าเริ่มอันตรายแล้ว damage รุนแรง
อ๋อซอมบี้ มันจะมากัดไปแล้ว
ช่างมันดิเดี๋ยวพี่ใส่ชุดเกราะด้วยความรีบร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดิครับก็มาดิครับอันผมมันรุนแรงรุนแรง
โอ้ยโฆษณาอีกแล้ว ไม่ต้องไปสนแล้วทุกคน
โอเคครับผมขอไปกำจัดสเกลก่อนนะครับสเกลตัวนี้ โอเคครับสเกลครับสเกลครับสเกลไอ้มันเกล มันเกล มันแก้ว ตาย <laughs> พูดว่ามันแก้วก็ตายนะโอ้ยวาระวังสเกล
โอ๊ย
เปลี่ยนเป้าหมายหรือ เปลี่ยนเป้าหมายแล้วหรือ
ไม่ได้ฟัน monster สักมอนอ่ะ
ไม่ต้องฟันสิครับเพราะผมเป็นนักหลักนักฆ่า diamond โอเคครับผมต้อง ถ้าคุณไม่ได้กำจัดสักกะอึคุณก็กำจัดสิครับ โอเคครับคุณได้เวลครับผม จะไปตรงนู้นก่อน monster เยอะดี
ใช่
ในที่นิยมอู้ตรงนี้มี creeper เลย มาสิครับก็มาสิครับมาสิครับก็มาสิครับ มากี่ตัวกูก็ไม่กลัวครับ creeper ครับ creeper ครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเฮ้ยปอด้านหลัง creeper creeper นี่ครับผมไม่กลัวคุณเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โค้งกระดูก มานี่สิ นัก ชำนาญธนูแต่ผมชำนาญขวานครับโอ้เออเออเฉาะเลยอุ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ย
เจอ monster เลยไหม
ไม่ เออเจออยู่ดิ
เจอเจอเด็กเจอเด็กครับเจอเด็กครับ ไก่ครับไก่ครับไก่ครับ ไก่ ไก่ครับ
เฮ้ยซอมบี้ตรงนู้น
เดี๋ยวครับ มึงก็ไก่เหมือนกันครับ มึงก็ ไก่ครับ
แต่ก็คือโหดร้ายมาก
ตอนนี้นะคะผมเราต้องเล่นกำจัด monster ภายในทันทีตา
นี่ไงน้องไก่มาเร็ว
ตอนนี้กำลังกำจัดน้องไก่
โอ้ยน้องไก่โอ้ยไอ้น้องไก่อ้า ไอ้น้องไก่
เร็วๆหนีสิแล้วก็ไล่มาให้พี่ค่ะ
โอ้ย ไม่ตายเท่าไหร่นะ
เดี๋ยว ขอกำจัดน้องไก่ตัวนี้ก่อน นี่ครับไอ้ขาไก่ครับไอ้กระดูกขาไก่ครับ
ไอ้น้อง
โอ้ตายแล้วเหรอครับขอเก็บของหน่อยครับโอ้มึงเก็บไปทำไม ไอเดี๋ยวซอมบี้จะใช้กำจัดเอง
โอ้
อืม
ย ตายเท่เด้อ
กินอาหารไม่ดีหรือ เดี๋ยวผมช่วยเองนี่ นี่
คนอื่นกินข้าวโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
พอจะตายเหรอ เฮ้ยไอชาวบ้าน อืมน่าจะโดนซอมบี้ตัวนั้นกัดมาแล้วพี่ก็เปิดหมดยากเลยนะ
ย
<laughs> เกลียนไหมล่ะยาก
เกลียน
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับน้องไก่ คุณชายน้องไก่ เดี๋ยวแมงมุมโอ้ยแมงมุมแมงมุม
มาสิครับมามาส
เก็บ ผมิจะตายแล้วว่า
มาสิ
ผมเห็นตรงบนภูเขาตรงนี้ม
โอ๊ยโอ๊ยีโอ๊ยช่วยด้วยอ้า
สเกล สเกลเหรอ
ปอโดนโดนโดนนะ
จนเด็ก
ดูโฆษณาโอ้ย
ก็ปอดเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวตายหาแล้วผมเผลอหาเรื่อง ผมหาหาเรื่องน้องเขียว
ปวด
โอ้มันไปยังไงโอเคไปละ
จะตายแล้วเนี่ยโอ๊ยตายว่ะ โอ๊ย
เกือบตายเหรอ
จะตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวน้องเขียวอย่า ระเบิดสิครับเอ้ยผมหิวโอ้ตายฮะ ยำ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 
จะตายแล้วเนี่ยโอ้ยไม่มี
โอ้ก็พี่
เป็นเนี่ย
ก็พี่ไปไกลพี่ต้องการจะได้ของดีไง มาสิครับผมวิ่งเร็วอะครับ
นิสัยไม่ดีเลยไม่ช่วยคนอื่น
โอ้ยอย่าว่าฉันนะ
จะตายแล้ว
ก็ปรับคนเดียวสิครับคุณ
ก็โฆษณาไง
คุณต้อง วิ
โฆษณา
โฆษณาเออ
ทำไมต้องมีโฆษณาด้วย
หงุดหงิดกับโฆษณา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวค่ำคืนที่น่ากลัวที่สุด คือเจอ creeper แล้วก็เจอ Enderman โอเคไม่มองหน้า
ฉันอยู่บนโบสถ์อ้ายพี่ปรับเองเลย
เขียนเรียกพี่นะ
คำรู้จักว่า ทำไมต้องสะดุดด้วยอ่ะ
โอเคต้องหนีวิ่งต้องต้องล่อไปให้ villager ช่วยปรับ
ฮะมันปาดได้ด้วยเหรอ
ปรับได้ อีมันมาแล้วมันมาแล้ว ทีนี้พี่เปิด auto jump อ่ะวันนั้นพี่ไม่ได้เปิดโอเคอยู่ในบ้านนี้ดีกว่า แล้วก็อยู่ตรงมุมนี้ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว มาสิมาสิครับ จะเข้ามาในบ้านฝากกูเหรอครับไม่มีวันครับ ไม่มีวันจะอันเป็นไปได้ได้ง่ายๆนะครับแล้วพวกมึงเป็นอะไรกันครับ เขาเก็บหนังสือกันนะครับผมผมจะเอาไปนี้ขอไปทุกคำหยาบเพราะมันเป็นเรื่องความจำเป็นนะฮะ
ฮะจำเป็นขนาดนั้นเลยเลย
จำเป็นสิครับ ลูกพี่
ใครเป็นลูก
ก็เป็นลูกของลูกน้องครับลูกน้องไอ้ลูกน้อง โอเคครับเราน่าจะจบ
ลูกน้องหน้าก้น
อี พี นี้กันอีก ขออีกสักมันตกว้ายหัวเขียว ระเบิดสิโอ้โหระเบิด
อ้า
ระเบิดถึงบ้านวีเลจเลยนะครับ <laughs> รูเลยอะไม่อยากรังแกแต่น้องมารังแกเอง ใครอะรังแก อืมไหนเนี่ยไอ้ creeper creeper มารังแกพี่อะ
หุย
มารังเอ้ยผมเห็น skele ครับผมเห็น skele
ตายหาแล้ววิลเลจเจอร์บ้านพังละ
เฮ้ยต้องหาบล็อกซ่อมซะแล้วสิฮะ ผมเห็น skele แต่ผมยังไม่พร้อม
creeper ระเบิดบ้านนอยอ่ะ
<laughs>
เป็นยังไงอ่ะ เจ้าตาเขียว
หัวร้อนอ่ะไอ้หานั่นน่ะไอ้ ไอ้ชิบหาย
อ้าย creeper มันมาดักนายเจ็บมัน
อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกตัวหนึ่งเหรออีกตัวหนึ่งเหรอ ศึกในน้ำมวยน้ำมวยทะเล
เป๊ป
แต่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 โอเคมันตายแล้ว มันมีสเกลในน้ำเลยสเกลน้ำอะ
สเกลน้ำอาจจะ
สเกลน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฆษณาอีกแล้ว
ช่างมันดิ
โฆษณาขี้กัน คน
ดิน
นี่ไงซอมบี้มันทำร้ายไป
มึงดูกูเอาให้ดี จะตายแล้วเนี่ยโอ้ย ปลอดภัยปลอดภัย แล้วผมผมจะออกยังไงนะครับผม ไปยู ช่วยผมหน่อย
ไม่ช่วย
เออก็คือมึง ไอประยุทธ์นะโอ้ยตาย
คัดเป็นเรื่องของ
มันเป็นเรื่องของไอ้คนไอ้พูด ตอนนี้ผมกำลังจะผมจมน้ำเพราะสเกลครับ
น่ากินนะครับคุณเล็กเจอร์
เออนะผมขอเอาดินออกก่อนแป๊บนึง
เอ็ม บี ซี บอกว่า
มันมีที่บอกว่าขอลาก่อย
ลาก็ลาไปสิ
ผมออกตรงนี้แน่นอนผมจะไม่ปิดเพราะเดี๋ยวผมตกน้ำเดี๋ยวก่อนโอเคเราจะปิดคลิปกันแล้วนะอีกไม่ช้านี้
มาไกลมากเลยนะ โอ
เราจะไปรวม้ตัวกันที่บ้านเนาะ
ย
โอเค
เริ่มตายกันแล้วเว้ย
เอาดินไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ก็ฉันต้องไปจริงๆแหละเพราะว่า
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
ต้องรอปอเนาะโอเคปอมาแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ด้วยการหันหน้าเข้าหาท่านผู้ชม
ไป
โอเคฮะตอนนี้เราก็ถึงเวลาจบแล้วนั่นเอง เป็นยังไงเอ่ยปอหันหน้ามา เรากำลัง จบไปอย่างง่ายดายนะสำหรับคลิปนี้ก็นะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนิโกะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ
ไม่รู้ว่าช่องชื่อช่องอะไรกันเนี่ย
เรียวบ็อกค่ะ
มันยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะชื่อเที่ยวมากนะฮะชื่อ
ไก่ไก่
ไก่ไข่นี่นะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้นะบ๊ายบาย
ไปโอ๊ยสะกดจะพังแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวว้ายอะไรเนี่ย น้องเขียวกล่องระเบิดเลยปะ ไปไปขอไปเก็บของแล้วก็ เก็บใส่กล่องก่อนเนาะ
เอาไปเอาไปมันปิดยังไง
ปิดยังไงไม่รู้หรอเก็บไว้ก่อนสิแป๊บนึง ฉันขอโอ้โหน้องเขียวอะตะเกีย ระเบิดเลยอะโอ้โห ไม่มีชิ้นดี น้องเขียวระเบิดเกือบไม่มีชิ้นดีเลยนะโอ้โหโอเค นี่โกะออกจากเกมไปแล้วโอ้ยน่าเศร้าจุง เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ออก
อ๋อแต่มันเตะเอง มากกว่า เป็นการปิดคลิปที่ค่อนข้างจะ
เป้อย่าถมปอดิโอ้ปออยู่ในนี้นะ
ฮะ จริงดิ จริงหรือ
จริง
ไม่เชื่อนะของฉันมัน
ปอโดนเตะออกแล้วจ้า
บายบาย บาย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  บาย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  บาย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  บายบาย บาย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  บาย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  บายบาย